มีหลายคนอยากเรียนรู้เรื่องของชีวิตให้จบแต่ขลอนนั้นนมักจะจบชีวิตไปก่อนเพราะความไม่รู้ว่ามีสิ่งมีค่าอยู่ในตนจึงต้องดินรลนแสวงหาสิ่งที่ไม่เป็นสาระนอกตัวสุดท้ายชีวิตก็ไม่ได้อะไรต้องมาเชิญกับสุขปนทุก มีทั้งสมหวังและก็ผิดหวังหากมนุษย์รู้ว่าสิ่งที่ตนกำลังแสวงหายอยู่นั้นอยู่ที่กลางกายของตัวเองเข้าถึงได้ด้วยการหยุดใจเมื่อนั้นชีวิตก็ไม่ต้องดินลนอีกต่อไปจะพบชีวิตภายในที่เป็นความสุขอย่างแท้จริงเป็นชีวิตที่หยุดยัง้งความทยานอยากทำความทุกข์ให้คลาย เปลี่ยนจากชีวิตที่มืดมนอนตราการให้สว่างสวยด้วยแสงแห่งธรรมภายในนี่ก็คือเส้นทางการแสวงหาที่แท้จริงที่ทำให้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงของชีวิตนั้นน่ะคืออะไรเมื่อทำได้อย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าเกิดมามีกำไรชีวิต มีธรรมภาสิทธิ์ที่ปรากฏในคุตการนิกายชาดกว่าลูกเอ๋ยลูกจะเชื่อคำนั้นข่าวที่ว่าสุขติจะมีพราะอาบุตรไปบูชาย,ยันทางนั้น,นเป็นทางไปนรกไม่ใช่ทางไปสวรรค์ลูกรักลูกจงให้ทาน จะได้เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงเลยนี่เป็นทางไปสู่สุคติสวรรค์ส่วนการไปสู่สุคติไม่ใช่เพราะเอาบุตรบูชายันเลยชีวิตหลังความตายยังเป็นความมืดมนสำหรับมนุษย์ทั้งหลายเพราะไม่ได้รู้แจ้งในโลกทั้งปวงแต่มนุษย์มากมายก็ยังปรารถนาที่จะไปสวรรค์ เราะร้ว่าสวรรค์เป็นดินแดนแห่งการสวยสุขแทบทุกศาสนาจะกล่าวถึงสวรรค์เอาไว้ว่าเป็นดินแดนที่นำแต่ความสุขมาให้ในอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมนุษย์จึงภาคเพียรพยายามตามที่ตัวเองเข้าใจบางคน,นแม้อยากจะไปสวรรค์แต่เพราะไม่ได้กัลยาณมิตร สัมมาทิฏฐิยังไม่บริบูรณ์เลยหลงไปทำผิดทำพลาดแทนที่จะได้ไปสวรรค์กลับต้องไปเสวยทุกข์ในมหานรกเป็นเวลายาวนานแม้มีความตั้งใจดีแต่วิธีการนั้นไม่ถูกต้องนับเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะจ๊ะสำหรับวันนี้เนะี่ย เราก็มารับฟังเรื่องของพระเจ้าเอกราชผู้ปรารถนาไปสวรรค์กันต่อท่านฝันเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงแต่ได้ที่ปรึกษาผู้เป็นมิชฉาทิฏฐิว่าหากเอาพระโอรสไปฆ่าบูชายันพร้อมด้วยช้างม้าวัวควายผลแห่งยันจะมัดาในพระองค์ได้ไปสเสวยสุขในสวรรค์ เรื่องราวเหล่านี้พวกเรานะฟังแล้วก็แทบไม่อยากจะเชื่อละเรามีสมมาทิฏฐิบริบูรณ์แต่เหตุการณ์เหล่านี้เนะี่ยมีในโลกนี้จริงๆเมื่อวาหลวงพ่อเล่าถึงว่ากันดหาลับรามพวกผูกอาฆาตในจันทกุมารได้คิดอุบายว่าแต่เราจะให้จับแต่จันทกุมารคนเดียว มหาชนก็จะรู้ว่าตัวเองทำไปกับเพระผูกเวรกับพระกุมมารฉะนั้นเราจะต้องให้พระราชาจับมหาชนร่วมด้วยพระราชาก็จะได้ไม่สงสัยจากนันกนแนะนำให้ใช้พระขันติสะพระราชบุตรและมหาชนทั้งหลายเพื่อจะได้เอาโลหิตในลำคอ จะลองรับได้ถาดทองคำทิ้งลงไปในหลุมบูชายันแล้วพระองค์ก็จะได้เสด็จไปสู่เทวโลกตามที่พระองค์ได้ทรงสุบินนั่นแหละฝ่ายชาววังได้สดับเรื่องที่พระราชาและกันดาหาละปรึกษากันก็ตกใจกลัวเกิดการโจทดขานกันว่าและกุมารและพระมเหสีทั้งหลาย จะต้องถูกค่าราชตระกูลทั้งหมดได้เป็นดุดป่าไม้รังที่ลมยุคันตะวาตพัดคือร้องห่มร้องไห้ฝ่ายพรามก็ทูลถามว่าข้าแต่พระมหาราชนี่เป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้พระองค์ได้ไปสวรรค์พระองค์ยังทรงกล้าที่จะทำบูชายันที่เป็นอติธานิไม้พระเจ้าค่ะ เนื่องจากพระราชาถูกโมหะเข้าครอบงำและเป็นผู้ขาดสติปัญญามาถูกพรามยุแย่ก็เลยหน้ามืดตามัวหลงทำการบูชายั์อย่างไร้ความปราณีพรามเท็ตทูลว่าข้าแต่มหาราชขอพรงจงให้จับสัตว์อย่างละสี่จำพวกมาไว้กลางลาน ขราบพระองจะทำพิธีในหลุมบูชายันว่าแล้วก็พาพักพวกของตนออกจากพระนครไปเตรียมหลุมบูชายัวพอเสร็จแล้วก็ให้ล้อมรั้วไว้ที่พรหรามทำเช่นนี้ก็เพราะกลัวว่าจะมีสมณนะหรือพรหมณ์ผู้ทรงธรรมมาห้ามการบูชายันนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่พรหรามในสมัยโบราณ บัญญัติตั้งไว้ว่าหลุมยันตั้งล้อมรั้วจึงจะเป็นจารีตการบูชาย,ยันจึงจะเป็นผลสำเร็จฝ่ายพระราชาทรงมีรับสั่งให้ราชบุรุษไปจับพระราชบุตรราชบุตรรีทั้งหมดมาเหยีีหมดทุกพรงองให้จับารวมกันที่กลางลานราชบุรุษก็รับราชองค์การ ไปดำเนินการทันทีจันทกมุมาตรัสว่าพระราชาใช้ท่านมาจับเราตามคำของใครราชบุรุษก็ทูลว่าตามคำของกันดะหาลปรามปโจโาค่ะจันทกมุมาพิจารณาต้นสายปลายเหตุทั้งหมดก็เข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งด้วยปริชายานว่า อีกการหาละพรามณ์ทำเช่นนี้เนะี่ยก็เพราะผูกใจเจ็บกับเราจึงตรัสบ,บอกราชบุตรว่าถ้าเช่นนั้นท่านจึงทําตามพระราชบัญชาของพระบิดาเถิดพวกราชบุรุได้นำรัชจาร์ธกมุมารมาแล้วให้ประทับที่พระลานหลวงโดยไมไ่แสดงการขัดขืนเลย ทัง้งทั้งทิบพละกุม,มารทรงมีพละกำลังมากมีอนุภาพมากแต่เห็นว่าถ้าหากขัดขืนก็จะเกิดการเข็นฆ่าล้มตายกันอย่างมากมายจึงรักษาใจาให้สงบนิ่งไม่สะทกสะท้านต่อความตายที่ใกล้มาเยือนทรงรอคอยช่วงจังหวะที่เหมาะสมเพื่อหาทางออกจากปัญหา พระราชาทรงรับสั่งให้ไปจับมหาเศรษฐีประจำเมืองทั้งสี่คนมาด้วยเมื่อมหาเศรษฐีทั้งสี่จะถูกจับชาวพระนครจึงได้เกิดความโกลาหลร,รวมกลุ่มกันแวดล้อมเศรษฐีเอาไว้ไม่ยอมให้จับแล้วได้ช่วยกันไปทูลอ้อนวอนพระราชาให้ทรงประทานชีวิตแก่เศรษฐีเหล่านั้น แม้เหล่าเศรษฐีที่แวดล้อมไปดิบุตรและภรรยาจะพากันอ้อนวอนขอชีวิตก็ไม่เป็นผลสำเร็จพวกราชาบุรุษให้มหาเศรษฐีทั้งหมดถอยกลับไปและได้คุมตัวเศรษฐีทั้งหมดให้นั่งใกล้กับพระราชกุม,มานพระราชาทรงรับสั่งให้นำช้างสี่เชือกม้าสะดอนสี่ตัว โคสุพราชอีกสี่ตัวมาทำการบูชายันอีกด้วยทรงประกาศว่าพรุ่งนี้เช้าจะทำการบูชายันปอมมาดขะราชบริพานบางคนร,รีบไปกราบเรียนให้พระราชมารดาและพระราชบิดาของพระเจ้าเอกราช้ทรงทราบเ่อพระราชมารดาทราบเรื่องก็ตกพระทยัยเร,รียบเสด็จมาขอร้องว่า ลูกเอย๋ยพ่อจะเชื่อคำนั้นข่าวที่ว่าสุขติจะมีพระอาบุตรบูชาย,ยัญทางนั้นเราเป็นทางไปนรกไม่ใช่ทางไปสวรรค์ลูกรักลูกจงให้ทานจะได้เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงเลยนี่เป็นทางไปสู่สุขติไม่ใช่พระอาบุตรบูชาย,ยัญ แต่พระราชาทรงหลงเชื่อพร,รามณ์กลับพระไทยไม่ได้เสียแล้วยังทรงยืนกรานว่าจะทำการบูชายันอย่างแน่นอนฝ่ายพระราชบิดาก็รีบเสด็จมาห้ามทรงสอนทางไปสวรรค์ก็ถูกปฏิเสธเช่นเคยจันทกุามารทรงดำริว่าอาศัยเราผููเดียว ความทุกข์จึงมังเกิดขึ้นกับคนหมู่มากจึงทูลอ้อนวอนพระราชาว่าข้าแต่มหาราชบุตรเช่นน,นางข้าพระองค์ย่อมไม่ควรข้าเพื่อประโยชน์แก่าการบูชายันเลยขอเดชะแม่นกเมื่อทำรังแล้วก็อยู่กับลูกลูกนกยังเป็นที่รักของแม่นกเหล่านั้น สมรโรกลับตรัสสั่งให้ข้าพวกข้าพรงขอได้ชะจะได้ทรงเชื่อกันดะหาลัปุโรหิตเลยหากว่าเขาปรารถนาจะฆ่าข้าพรงก็ขอให้ข่าข้าพระงผู้เดียวเถิดพระราชาสั้สสับคํคำอ้อนวอนของพระกุม,มารแ,แล้วก็เกิดความทุกข์ใจอันหนึ่งว่า พระอุระจะแตกมีพระเนตรนองด้วยพระอสุชนจึงตรัสว่าลูกรักเจ้าพ่อเพลเพราะรักชีวิตยอ่อไปทุกแก่พ่อยิ่งนักพอกันทีสำหรับการบูชาย,ยันใิบุตรเราไม่ต้องการไปเทวโลกแล้วจากนั้นก็รับสั่งให้ยกเลิกการทำบูชาย,ยนนันทันทีพวกราชบุรุษ ฟังราชององการแล้วก็ปล่อยพระราชบุตรตลอดไปถึงสัตว์ที่ถูกจับมาให้เป็นอิสระจันทกมุมารพระโอรสพระมเหสีรวมไปถึงสัตว์ชนิดต่างๆก็ได้รับอิสระขันทวนหน้าแต่ก็ใช่ว่าเรื่องราวการบูชาย,ยันของพระเจ้าเอกราชฎรปรารถนาจะไปบังเกิดในสวรรค์ จะจบลงเพียงแค่นี้นะจ๊ะเพราะยังมีกัรดะหาลพรามผู้คอยุยงอยู่เบื้องหลังการบูชายยันทั้งหมดซึ่งจะต้องหาทางฆ่าจันทกุมารให้ได้ส่วนว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปเอาไว้วันพรุ่งนี้ให้มารับฟังกันต่อนะจ๊ะสำหรับวันนี้ ก็ให้ตั้งใจเจริญสมาธิกันทุกๆคนนะจ๊ะการปฏิบัติบ,ตบูชาถือว่าเป็นสุดยอดแห่งการบูชาทั้งหลายในที่สุดนี้หลวงพ่อขออนยพรรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปร,รารถนา ให้มีมหาสมบัติจกักรพรรดิทักไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพราณมัยแข็งแรงมีอายุขายยืนยาวได้สร้างบาร,รมีไปนานน,านให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดงวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายได้เร็วพลันจงทุกท่านเทินธรรมกายเจดีมณีอนันตจักรวาลอำนวนยสุขทุกสถานราบนิพพานถึงสุขแห่ง ร่วมกันสถา